ความสุขเลย ช่วยทำความดีสักครั้ง พาเธอหนีไป ฉันจะรับหน้าเอง ถ้ามันพูดมากนะ ฉันนี่แหละจะฆ่ามันเอง
อาถังฟังผมก่อนสิ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอก ที่ผมกลับมาครั้งนี้เพราะงาน
ดี ทำงานหลวงเสร็จก็ถือโอกาสทำงานราช พาคุณหนูใหญ่หนีไปเลย
อาถังฟังผมก่อนได้ไหมผมมีคู่หมั่นอยู่ที่อเมริกาแล้วและอีก2 วันนะคู่หมั่นผมก็จะมาที่ฮ่องกงด้วย
ว้าวว้าว กลัวเหรอ อืม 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 อ่า อืม เห็นไหมมันน่ารักจะตาย
อืมจูจีกับคู่มั่นต้องถือของในมือด้วยเหรออืม